พลังแห่งการตัดสินใจ คนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จนั้นมีความแตกต่างกันแค่หนึ่งวิ นั่นก็คือวินาทีที่ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ คงคุ้นๆกันนะคะ เวลาที่เรามีเป้าหมายที่จะทำอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆ เห็นคนอื่นว่าดี อยากสำเร็จบ้าง เราก็เลยลองทำบ้าง แต่พอทำไปได้สักพักหนึ่ง พอไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ใจหวังก็เริ่มท้อ และถามตัวเองว่า เอ๊ะ หรือมันจะไม่ใช่ทางของเรา แล้วเราควรจะไปต่อ หรือว่าพอแค่นี้ดี และคนส่วนใหญ่นะคะ ก็มักที่จะเลือกประเด็นหลังค่ะ นั่นก็คือหยุดทำ คนส่วนใหญ่มักจะมองความสำเร็จของคนอื่น แค่เพียงผิวเผิน ว่าทำไมคนอื่นเขาสำเร็จกันง่ายจัง ผิดกับเรา ดูอะไรอะไรจะยากไปซะหมด ดูเป็นอุปสรรคไปซะหมด โดยที่เขาไม่ได้มองเลยว่า กว่าที่คนสำเร็จเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เขาต้องยอมแลกกับอะไรมาบ้าง ในโลกนี้ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยไม่ต้องลงทุนหรอกนะคะ ทุกความสำเร็จล้วนไม่มีธุรกิจใด ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยไม่ต้องลงทุนหรอกนะคะ อยากสำเร็จคุณก็ต้องยอมที่จะแลกและลุยมากกว่าที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง เรียนให้หนักขึ้น ฝึกฝนให้มากขึ้น นอนให้น้อยลง พักผ่อนให้น้อยลง อดทนให้มากขึ้น ความสำเร็จล้วนมีเวลาของมัน เมื่อคุณทำมันมากพอจนคุณคู่ควรกับความสำเร็จนั้น ความสำเร็จจึงจะเป็นของคุณ แต่คนส่วนใหญ่มักจะทำทำหยุดหยุดไม่ต่อเนื่อง เขาว่าดีก็ทำ เพราะอยากจะสำเร็จบ้าง แต่ทำได้สองวัน สามวัน สามสัปดาห์ สามเดือน ก็เริ่มถอดใจว่าไม่ใช่ทางของเรา ผิดกับคนสำเร็จ เขาจะมองว่าทุกอุปสรรคคือการเรียนรู้ ทุกความล้มเหลวคือบทเรียน มนุษย์เรามีการตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา ชีวิตจึงเป็นผลจากการตัดสินใจของคุณเอง รู้อย่างนี้แล้ว เราควรที่จะต้องตระหนักรู้และคอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าสิ่งที่มีอำนาจต่อชีวิตของเรานั้น คือการตัดสินใจ เพราะทุกทางเลือกที่คุณเลือกในแต่ละวินาที ล้วนมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณทั้งสิ้น ทุกทางเลือกล้วนมีผลลัพธ์ของมัน ดังนั้นจะดีกว่าไหม หากเราเลือกทางที่ดีกว่าให้กับชีวิตเรา เริ่มต้นจากการเลือกคิดและรู้สึกในด้านที่ดีและเป็นบวกอยู่เสมอ ด้านที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรา ถัดมาก็คือเลือกทำสามสิ่งที่จะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายในแต่ละวัน แล้วทำไปทีละวัน ทีละวัน ต่อเนื่องไม่หยุด คนสำเร็จไม่ใช่ว่าเขาจะเก่งหรือฉลาดกว่าใคร แต่ความสำเร็จนั้นคือการวัดกันว่าใครจะมีความอึด ความอดทน ในการที่จะทำสิ่งที่ควรต้องทำ ซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะไปถึงเป้าหมาย โดยไม่ล้มเลิกไปเสียกลางคัน การตัดสินใจเลือกทำแล้วเดินหน้าต่อ อย่างน้อยคุณก็ยังมีโอกาสที่จะชนะ ไปถึงเป้าหมาย แต่หากวันนี้คุณเลือกที่จะหยุดทำ หยุดเดิน แน่นอนผลลัพธ์ก็เห็นคาตา ว่าคือความพ่ายแพ้ คุณจะไม่มีทางที่จะชนะและไปถึงเป้าหมายของคุณได้เลย เพราะคุณยอมแพ้ซะตั้งแต่คุณเลือกตัดสินใจ หยุดทำและไม่ไปต่อแล้วค่ะ เรื่องน่าเศร้าที่สุดของชีวิตมนุษย์นั่นก็คือ การที่เราไม่รู้ตัวเองว่าเราเลือกได้ เราเลือกชีวิตอย่างที่เราต้องการได้ เพียงเริ่มต้นที่การตัดสินใจทำในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณค่ะ หวังว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ใครชอบพิมพ์ชอบลงใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ และหากคุณผู้ฟังชอบสาระดีๆในแนวพัฒนาตนเอง กฎแรงดึงดูด ศาสตร์ความสำเร็จทางด้าน NLP ตอนนี้เรามีเปิดตัวหนังสือ eBook เล่มใหม่เป็น พรีออเดอร์ ชื่อหนังสือเกมเปลี่ยนชีวิตใน สามสิบ วันด้วยพลังจิตใต้สำนึก ในหนังสือเล่มนี้จะพาคุณเดินทางใน สามสิบ วันเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ให้กลายเป็นมนุษย์แม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการใช้พลังจิตใต้สำนึกของคุณ ผ่านกฎแรงดึงดูด และรู้วิธีการสื่อสารอย่างเป็นเนื้อแท้กับจิตใต้สำนึกของคุณ เพื่อสร้างฝันอย่างที่คุณต้องการ และเพื่อต้อนรับเดือนแห่งความรักและเป็นเดือนเกิด จี๊ดขอมอบสิทธิพิเศษให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ จากราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท และยิ่งไปกว่านั้นสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรก เราจะมี ออดิโอบุ๊ก ออกแบบเสียงสั่งจิต Affirmation คำตอกย้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งออกแบบให้เฉพาะเหมาะกับจิตใต้สำนึกของคุณ ในมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้คุณฟรีเลยค่ะ และหากใครสนใจพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวแอดมินจะทักเข้าไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ